สวัสดีจ้า อันนี้ต้นไม้ซื้อมาใหม่ค่ะ เหมือนเด็กเลย น่ารัก น่ารัก ดูสิพี่น้องจ้า อัญมณีแดงนะคะ ซื้อมาใหม่ เพิ่งจะมาถึงค่ะ แต่ตรงปกมากเลย มาถึงสวยงาม ไม่เหี่ยวเหมือนบ้านอื่น ถ้าบ้านอื่น โอ้โห เอามาให้ขี้เหร่มากๆ เลย อันนี้สวยงาม สวยงาม สวยงามจริงๆ เลย เขาห่อมาอย่างดี สั่งวันเดียวได้เลย ไม่ถึง 3 วัน เขาบอกว่าสัก 3-4 วันถึงจะถึง พอสั่งเมื่อวานช่วงนี้แหละ พอวันนี้มาถึงแล้ว 24 ชั่วโมงถึงเลย บ้านเขาอยู่นครสวรรค์ สวยงามมากนะคะ สวยงามมากจ้า ชื่นใจจังเลย ยายจำลองไลฟ์สด 4 เดือนครึ่งต้นไม้ตายหมด ก็เลยซื้อมาปลูกใหม่ เนี่ย ต้นเก่าก็ขี้เหร่มาก ไม่พอใจ ซื้อมาใหม่ ก็จะใช้ปลูก ใส่ต้น ใส่กระถางหนึ่งสองต้น สวยงาม เนี่ยเขาแถมอัญมณีขาวมาเนี่ย อันนี้อัญมณีขาวนะคะ เขาแถมมา เนี่ย ก็สวยเหมือนกัน สวยๆ ทั้งนั้นเลย แต่ถ้าได้ไปคลอง 15 ก็เยอะเหมือนกัน แต่ยายไม่ได้ไปหรอก ไหนจะค่ารถค่าน้ำมันมันก็หมดไปเยอะ สั่งทางเน็ตราคาง่ายดี ตรงปกสั่งได้ ถ้าไม่ตรงปกเราก็ไปซื้อเอง ตรงปกเหมือนเอาไปซื้อเองเลย เขาห่อมาอย่างดี เขากลัวแต่ต้นไม้กระแทกช้ำเหี่ยวตาย เขาทำมาอย่างสวยงามเลยค่ะ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณเจ้าของต้นไม้ด้วยค่ะ ขอบคุณร้านเจ๊ทองนะคะ ส่งต้นไม้มาตรงปกมากๆ เลย สวยงามเหมือนเด็กน้อยเลย แต่ก่อนยายก็ไปซื้อกับเขาต้นเล็กๆ นี้แหละ ยายมาใส่กระถางละสองต้น โอ้ย สวยงามมากเลย สถานที่มันแคบๆ หรอก แต่อยากจะปลูกจ้ะ อยากจะปลูก ปลูกพอมองเห็นได้ชื่นใจค่ะ นะคะ นะคะ ขอบคุณมากค่ะพี่ ขอบคุณมากค่ะ ขอบคุณนะคะทุกคนที่เป็นกำลังใจให้ยายจำลอง ขอบคุณนะคะ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณมากๆ ค่ะ อัญมณีขาวนี่ก็สวยสวย อัญมณีแดงก็สวยมากอีก แต่ใจยายจะไปหนักอยู่อัญมณีแดง พอเห็นอัญมณีขาวก็รักเหมือนกันทุกต้นเลยค่ะ คนรักต้นไม้นะคะ คนรักต้นไม้ค่ะ